ใครมีเพิ่มไหมครับของดีสระบุรี500ครับ700ครับ700 700ครับ700ครับ มีใครเพิ่มไหมครับ700ไหนครับ700 1,000ครับ1,000 1,001มีอีกไหมครับ1,001 1,200ครับ1,200
โอ้ปรากฏการณ์ครับ
1,200ครับ 1,200 มา
หมูหันขึ้นประมูลบนเวทีสาวน้อยครับพี่น้องแฟนคลับ FC
1,000 1,300มา1,300 1 1,300ฟังช่วยกันครับฟังช่วยกัน1,500ใช่ไหมครับ1,500 1ใครครับมีอีกไหม2,000ครับ2,000ของดีสระบุรีมีใครสู้ไหมครับ2,000
หมูหันสาวน้อยเลยครับนี่ถึงหันสาวน้อยเลยนี่
1ครับ
กินแล้วเสด็จได้นี่บอกให้นะ
เอาดูด้วยกันนะครับ2,000
มันต้อง
2ครับ
เอาเท่าไหร่ครับ
มีอีกไหมครับ2,200มีไหมครับ
กินแล้วเสด็จได้ครับหมูหันสาวน้อย
2,500ครับ 2,500ของดีสระบุรี2,500 บาท1 2,500 บาท2ครับ จะปิดไหมครับ2,500
เบิดแล้วบ่
มีไหมครับมีไหมมีไหม2,500 3ปิดครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับขอให้รวยๆขอให้รวยๆยิ่งๆนะครับ
ขอให้รวยๆขอบคุณครับ
อ่ะ รับได้ที่ไหนดีครับ เอาที่ซุ้มเลยนะครับ
เอาประมูลหมูแล้วประมูลลิงนายก
เอานะ ขอดูนะเลยครับมาเดินมาหน้าเวทีเลยครับพี่ครับมา
มา ประมูลหมูเสร็จประมูลลิง
ฮะประมูลลิง
มันสิมีผู้เอาน้ำเขาบ่ล่ะกิโลละ20
ที่
บาทเริ่มต้นที่กิโลละ20 บาท
วิจัก3 บาทซะ
เอาล่องมาเอาที่ล่ะ
ฮะ
ลิงปิ้งไป
เอามาเจอกันข้างนี้พี่มานี่มีพี่เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
ไผว่าอย่างว่าไง
นี่มาแล้วนะครับมาแล้วขอบคุณครับ2,500ถือว่าเป็นการสนับสนุนนะครับกิจกรรมงานของดีเมืองสระบุรีบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ2,500
ไผประมูลลิง
บาท
ครั้งแรกครับแฟนคลับ FC ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
โอเค
มีการประมูลหมูหันนะครับ
ขอบคุณครับจากพี่อะไรครับขอฟังชื่อหน่อยขออนุญาตนะพี่นะ
บนเวทีสาวน้อยครับ
จากพี่ จากพี่สายันนะครับ จานมาจากกรุงเทพเพื่อเอามาหมูตัวนี้เลย
สุดยอดมาก
เพราะอุ๋งอิ๋งนะครับหมูตัวนี้เป็นหมูอุ๋งอิ๋งว่างั้น
สุดยอด โอ้ เดี๋ยวให้อุ๋งอิ๋งนะครับ อันนี้หมูหัน
หมูหัน
ลิงนี่สิไปเฮ็ดจังไดบ่เนี่ย
เอาตั้งไว้บนเวทีเอาไว้ข้างเลยฮะ
ฮะ ลิงหมุนบ่
มีผู้ใดกล้า
บ่เกี่ยวกับผมเนี่ย
บ่เป็นลิงหมุนสมลิง
ลิงนี่ก็จะขึ้นบักเผา ขึ้นบักเผาอ่อนๆจักหน่อยพ่อน้ำดีๆ
เดี๋ยวเอาเป็นช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งออกจะมามอบบนเวทีเนาะโอเคเอาแล้วเจอกันครับ
ฮะ เอียงก็ บักเผาเอียง
ลิงก็จะขึ้นบักเผา
เ
ขึ้นบักเผาเอียง
ดี๋ยวพี่มารับบนเวทีกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
ล้างหน้าบักนี่เลยสิบักว่ามูรู้เนี่ย
ฮะ บอกอย่างเดียวเถอะ
ว่าอย่างเดียวว่าฟังยัง
ช่วงประมูลบ่จากที่เขาประมูลหมู แต่ว่าหัวหน้าสิประมูลลิง
ผมบ่ได้ว่าเด้อพอ
มึงเอาวอหน้าบักเผา
เอาไปหยังพอ
มาล้างหน้าพ่อมึงเลย
พ่อคอยตายแล้วยังแต่เจ้า
ตายแล้ว
พร้อมกันกับเจ้าละ
มาเอาบ่เลี้ยงเล่นตัวนี้บ่เลี้ยงเพลง9 โมงเช้านะครับฝากไว้ด้วยซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับเอาลองจังหน่อยกันเนาะฟังจังหน่อยมา
มืออื่นเสาร์9 โมงขอฟังท่อนฮุกท่อนฮุก
แมนครับ
ท่อนฮุกจบแบบประเทศ
ผู้สาว เขาไปมีผู้ใหม่
เขา
มาตัวครับ
เขาเฮหน้าพ่อ
มือเจ้ากินดอกไอ้สิห้องใส่งานว่าผู้หญิงคนนั้นเคยทำให้เสียใจเคยตัวเคยตกเคยแอบไปมีผู้ใหม่เคยเป็นคนหลายใจหักไผ บ่หักจริงสิสาบสิแสงให้เจ้าถือเขาทิ้งเพราะในชีวิตจริง มันจบบ่เทดอกเด้อนะ
9 9 9 โมงเช้า 9 โมงเช้าวันที่27ครับ
เสียงแหบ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 มาแล้ว บ่ได้รับไปนอน
ถือว่าเป็นเลิกดีวันดีแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่น้องครับซอยกันเบิงซอยกันเชียร์ซอยกันแช่ถ้าได้2
แมนครับ
ล้านวิวใน1วัน นุ่มโจสีเสียท้องให้ลูกสาวอุ๋งอิง1 บาทเริ่มต้นครับ
แมน ฉะนั้น FC อุ๋งอิ๋งไปกดแชร์ซอยกัน9 โมงเช้า
ไปกดแชร์ใส่กัน
บ่ต้องนอนเลยนะเฮาน้อง FC สาวน้อยถ่า9โมงเช้านี่ล่ะเอาส่งมอบความสุขบนเวทีบ่มันโดนแล้วบ่ยัง
ต่ออีกก่อนข่อย อยากฟังเพลงเจ้า มันบ่ทัน
หาบ่ท่านได้บอกกันบอกโดน
บ่ทัน มันบ่ทันทันบ่ บ่ทันหัวหน้าเจ้าละร้อง
เจ็บพ่อละ
ไปร้องให้เจ้า
มา อ่ะ
เอาลองจะหน่อยลองจะหน่อยแต่ลูกสาวยังสิสู้
แสบข้อไว้มือนี้บ่ได้นอนเอา
เพราะว่ามืออื่นเพลงสิออกแล้ว
พิเศษสุด ขอบคุณเจ๊หมวยสระบุรีด้วยครับกะหรี่ปั๊บเจ๊หมวยสระบุรี
ขอบคุณพี่ๆที่เดินทางมาจากกทม
ทดลองที่บ้าน จะหาทางแลไป ให้ ใจคนมีเมีย คนโสดอยู่ท่านไหนครับคนโสดครับ คนบ่มีผัวเด้ ผู้ใดอยากได้ผัวเพิ่มเนี่ย เห็นใจคนมีเมีย ผู้จอบลอยสิลง บาน รอ บ่นานเด้อน้องเมียเพลอเจอกันไหม ครับ ถึงบอกเป็นเมียใหญ่พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมีย แตกต่างกันเด้น้อง เมียเขาเอ่ยเมียเขาเอ่ย
เอาพี่ผู้ชายเดินมาหน้าเวทีเลยนะครับ ขึ้นรอรับนะครับเพลงนี้จบนะครับเพลงนี้จบจะได้มอบนะครับพี่ได้หมูนะครับมารับเอา มาหน้าเวทีเลยนะครับขึ้นบนเวทีเลยครับ
มักหลายเป็นเมียเขาเลยครับ ลงหางามงอนถึงโทรมาบอกว่าเจ้ามีผัว ฝังจิตฝังใจหักจนเมา กินละนอนตัวคือสิบอทัน ผู้สาวมีผัวแต่บางมุมใดก็สวยว่าวันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อเป็นจันส่งสายตามา อยากเข้าไปหาอยากคนเขาด่าว่ามันสวยอยากถือลูกมือของผู้เป็นผัวบ่อยากให้สัวคือคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บคำเอาไว้ภายในกฎหมายว่าบอกบ่มีข้อใดเป็นชู้ทางใจขอบคุณดอกนะ อารมณ์มากเมีย ขันเบา จับเต่าเกินกินก่อนจะเมา บัดยามชิดหา ชิดไปในใจ ยามกินกับผัวอยากเข้าไปปลอบใจเย็นซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงยานปีนต้นยิว ถ้าหากวันใดผัวจะเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตา อาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสาน้องเป็นแม่ห่างอายก็เสียว เรื่องอดีตอายบอกเคยเมายินดีรับเอาแฟนเจ้าเคยมีผัว ยาวไปยาวไป คนบ่มีผัวส่งเสียงแน่ ลงมาเมียเขา ก็ต้องกระยานคนใด จะต้องเกิน ก่อนกับเรา ปัญญาชิดหา ชิดไปในใจย้ำผิดกับผัวอยากเข้าไปปลอบได้แต่คิดซื่อๆนั่น บอกกล้าเสียยานปีนต้นเงี้ยว ว่าทูที่ถ้าหากวันใดผัวจะเปลี่ยนใจ ออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาอาสาเบิ่งแงงลูกเต้า ซอยเจ้าเห็นสาวน้องเป็นแม่ห่างอายก็เสียว เรื่องอดีตอายบ่เคยเว้ายินดีฮับเอาแม้เจ้าเคย ผัว สวดสวดครับ อย่าลืมเด้อ9 โมงเช้าเด้อ ขอกำลังใจคนละหนึ่งแชร์เด้อ หักสาวน้อยเพชรบ้านแพง หักอุ๋งอิง อย่าลืมพอโจนะเด้อ ฝาก
อยากให้พ่อโจเสียท้องซอยนะเด้อ
กำลังใจละหนึ่งแชร์
เสียแท้ๆเจ้ามือเนี่ยเสียเงินในลูกแท้ๆ
เนาะ เอาโบยังไรครับศิลปินที่ท่านรอคอยพี่น้องครับมาฮอนแล้วเนาะเป็นถามาโดนแล้ว
ครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ฝากคอนเทนต์ดีๆ
1 วัน 1,500,000 วิว
เรื่องเล่าวดีๆทั้งช่อง
ครับ
5ติดหนึ่งมาแรง 5 วันรวด
CB Official นะครับที่จะมาจอก็ติด
และซิงเกิลที่ 2 1 วัน 3 ล้านวิว
ด้านหน้าเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวไปติดตามคลิปต่อไปของอุ๋งอิ๋งครับ
กับศิลปินคนนี้ครับ
สวัสดีครับ
ธิดา